ในวันแรกที่ครูทำชามาเลยทุกคน ครูเอาไปแจกคนไม่กล้ากิน ญาติครูนี่แหละ ไม่กล้ากิน ทุกคน ทั้งๆที่ครูบอกว่าฉันกินมาหลายปีแล้วแต่ฉันต้มกินเป็นหม้อแต่รอบนี้ฉันลองทำเป็นชาชงแล้วฉันก็อยากให้พวกคุณลองกินกินแก้อะไรกินแล้วเป็นจะเป็นไตไหมทุกคนพวกคุณไม่เคยรู้โมเมนต์นี้กันเลยพวกคุณไม่เคยรับรู้การผ่านแต่ละก้าวของครูเลย บอสบอกเวลาเธอร้องไห้เธอก็ไม่เคยบอกใครนี่ว่าเธอร้องไห้เธอเสียใจเธอรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะครูพี่ปานนะคะสวัสดีพี่แดงด้วยสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีผู้บริหารทุกคนนะคะ เธอเวลาเธอร้องไห้คนอื่นเขาไม่ได้รู้นี่เวลาเธอโดนใครว่าคนอื่นก็ไม่ได้รู้เพราะเธอไม่ได้เล่าใคร แต่วันนี้ในวันที่เธอพาเขาก้าวมาก้าวที่ร้อยแล้วอะ มันไม่ต้องมองกลับไปแล้วไหมอะไรแบบนี้ค่ะคือบางทีอ่ะทุกคนเวลาเราไปฟังในไลฟ์อ่ะเราก็รู้นะคะว่าแบบอะไรยังไงเรารู้หมดนั่นแหละ ทีนี้ทุกคนในวันที่เราก้าว หนึ่งคนไม่กล้ากิน สองครู ถือซองชาครูเนี่ย ไปตามสถานที่ต่างๆที่เป็นร้านขายสมุนไพรทุกคน ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆร้านแถวหน้าที่ทำงานพี่รุ่งเก่าที่พี่รุ่งเคยทำงานนะคะเป็นข้าราชการเนาะแล้วข้างหน้าหน้าที่ทำงานพี่รุ่งอ่ะจะมีร้านขายสมุนไพรเก่าร้านขายสมุนไพร ครูนะทุกคนเดินเข้าทุกร้านในโคราชแล้วในต่างจังหวัดที่ใกล้เคียงไม่เคยมีใครรู้ความเหน็ดเหนื่อยของครูนะคะครูต้องถือซองชาน่ะที่มันไม่มีกล่องอ่ะทุกคนเป็นซองชาที่ไม่มีกล่องซองละร้อยเดินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นห้างที่ไหนก็ช่างในโคราชห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ในโคราชร้านขายสมุนไพรร้านขายอะไรต่างๆทุกคนคะครูโดนปฏิเสธทั้งหมด แล้วคนที่ไม่ปฏิเสธคือคนที่บอกว่าวางไว้ เสร็จแล้วเดี๋ยวขายได้ค่อยโทรมาเช็คกันว่าขายได้เท่าไหร่ ครบสิบห้าวันโทรไปขายไม่ได้สักชิ้น ทุกคนขายไม่ได้สักชิ้น ในวันที่ครูทำแบบนี้ มีใครรู้ไหมไม่มีค่ะทุกคน เราพยายามสร้างให้คนรู้จักนพเก้า แต่ในวันนี้คนรู้จักทั่วโลกนพเก้าไปสนับสนุนมิสแกรนด์แล้วจะก้าวสู่ระดับโลก เราสนับสนุนมิสแกรนด์นครสวรรค์เพื่อเป็นสะพานก้าวสู่ระดับโลกครูทำตั้งแต่ครูเดินตอกแตกตอกแตกเงินก็ไม่มีถือซองไปไปนำเสนอแม้กระทั่งเพื่อนเราเองที่มีร้านค้าใหญ่โตมโหฬาร ทุกคน เขายังไม่กล้าเอาวางเลย แล้วเขาก็บอกว่าใครจะกล้าซื้อใครจะกล้ากินเพราะ เขาไม่รู้จัก แล้วเขาก็พูดด้วยนะเนี่ยแบรนด์เนี้ยเขาพูดชื่อแบรนด์เลยเนี่ยแบรนด์เนี้ย ขายดีมาก ขายดีมากแล้วมีชื่อเสียงแล้วคนรู้จักแล้ว ไม่ต้องพูดไม่ต้องโฆษณาคนจับเลยมันเจ็บมันเจ็บมาก ทุกคน ครู ได้ฟังทุกข้อความ ได้ยินทุกอย่าง ได้สัมผัสทุกความรู้สึก ไปโรงพยาบาลไปศูนย์แพทย์ไปทุกที่ไปนำเสนอมีอย.นะคะ สูตรเราผลิตเองค่ะเรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการดูแลนะคะ ทุกคนไม่มีใครยอมรับ นี่คือสิ่งที่พวกคุณไม่เคยรู้เลยว่านพเก้าเติบโตมาถึงจุดนี้ด้วยคราบน้ำตามาโดยตลอดเราร้องแต่เราก็ต้องกึดกลืนมันเข้าไปแล้วลุกขึ้นมากลืนมันเข้าไปแล้วลุกขึ้นมาแล้ววันนี้คุณเจ็บปวดอะไร นะคะคุณไม่มีอะไรต้องเสียเลยคุณไม่ต้องลงทุนเองคุณไม่ต้องอะไรเลยไม่มีทุนก็ไม่ต้องใช้ทุนครูสิทุกคนไม่มีทุนทำยังไงให้เราผ่านทำยังไงให้คนรู้จักทำยังไงนพเก้าขายได้ทำยังไงฉันจะรอด แล้ววันนี้พวกคุณเจ็บปวดกับอะไรกัน